หากว่าจะเจอ
ครับผม โอ้ย วันนี้ก็ ภารกิจอีกวันหนึ่งครับ มาดูรถดำ
สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีพี่
โอเคมาพาหน่อย
โอ้บุกถึงที่บ้านเสียตินไหมเนี่ย
โอ้ดิถ้า
นั่งนั่งนั่ง
เฮ้ยเสี่ยนุ้ย
ฮะ
ที่ตึงเลยจำเอง
โอ้ตะแกสวัสดีครับ
นี่ครับ โอเคมาถึงที่เลยครับ
การโทรศัพท์หมดเลยจะมันลือสลีกับแบบกันมั้ง
เอาตังค์ลืมอยู่รถกระบะ
โอ้
โอ้ตัวมือว่ะอ๋อหรอ
มาดูดำครับ เห็นว่าว่า
คุยกันวางนี่วางคุย
จ้าจ้ามาคุยลาเต้ยกคออู้นั่งจน
เสียตินบอกว่าสุดจัดสุดจัด
มาทางนี้
กินมายม
บุกถึงที่เลยครับสุดจัดขนาดไหนมาดูดิดำ
มายอมเชื่อมเนอะเป็นยังไงบ้าง รถเป็นยังไง
รถอยู่โรงพักครับ
รถชนท้ายผม
คนท้าย
พี่ตินกับเมื่อวานนี่ก็ฟาดเคราะห์ไป
ลูกน้องขับ
นี่ครับ เป็นไงบ้างคันนี้
สวยพี่อย่างนี้เลย
นี่นะ
ครับ
โอ้
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวยูทูบทุกท่าน
นี่ครับ สวัสดีเหมือนกันนะ
วันนี้ก็ มาอีกแล้วครับมีคนที่มาซื้อรถดำครับ
โอ้ ได้ข่าวมา
โอ้นึกว่าใคร
อ้าวสวัสดีครับ
เสี่ยนุ้ยนี่เองโอ
สวัสดีครับ
้
<laughs> มาดู
เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์มา
ขออนุญาตดูข้างในหน่อย
เสียงตามสายครับ เสียงตามสาย
โอ้ ขับฟอร์จูเนอร์มาเลยได้หนึ่ง
นี่มากับเท่าแกนี่
แอร์เย็นไหม
ดีครับ มาดู
แอร์แก
รถดำ
ดูเองเลยครับตะแกดูเองเลย
แอร์แกซ่อมมานานเต้
ทำไม
ตายทำไมรถแอร์มันเย็นวะเยอะมาซ่อม
มาวิ่งรถนึกว่าถือโทรศัพท์มานี่แย่เลย
ขนาดมันซ่อมบอเดอร์แต่เวี
นี่ครับ
ดูเลยครับ
ยกี่ลองบอมนอมนอมรถกระเดานั่นใส่แอร์เยอะเป็นเนี้ย
เชตินว่าไงเป็นไงเครื่องอะไร
โอ้เครื่องสวย
เครื่องสวยสภาพภายใน กิ๊กเลยนะ
กระจกร้าวนะ กระจกแตก
สำคัญนะลูกสาวสวยด้วยป่ะเนี่ย
แต่กระจกเขาเปลี่ยนให้
อ๋อกระจกเปลี่ยนให้
ครับ
อ๋อจะ
นี่ครับ
ภาษีก็ธันวา
เต็ม ใช่
เพิ่งเสียภาษีตอนสามสิบเอ็ดธันวาเอง
โอ้ นี่ครับ
รถกีมแดนได้ได้ภาษีเต้ จ้างแดนบอเต้
สิงห์ไฮเทครถสมอพี่นี่
สิงห์ไฮเทค
สิงห์ไฮเทคครับ
ใช่
เป็นเป็นคันซีนอกบอกจริง
คาสิโน
ซีคาซีนอกครับ
เอช ดี คาสิโนเลย
เอช โอ เจ็ด ดี หนึ่งร้อยเก้าห้าครับ
รถแกไม่ค่อยได้วิ่งเนี่ยแค่วิ่งแค่เดือนเดียวเอง เนี่ยถามแกเดี๋ยวสัมภาษณ์แกดูหน่อยเจ้าของรถ
เอฟ โอ โอเจ็ด แม่ในไอ้นั่นล่ะ
นี่ดีเครื่องเมื่อไหร่ที่เราไปดู
เจ้าของนี่ไม่ค่อยได้ใช้ว่างั้นนะ
วิ่งดินเดือนเดียว
นี่นะ
ตั้งแต่ซื้อมาน่ะ
ซื้อมาเท่าไหร่
ซื้อมาไม่รู้เลยโอเค
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ถามแกดูหน่อยสัมภาษณ์แกดูเจ้าของ
ผมวิ่งเดือนผมวิ่งเดือนเดียวหมดเงินไปสามหมื่น
นั่น
ทำไม
ทำไมอ่ะวันละวันวันหนึ่งใช้น้ำมันพันหนึ่งไง
เออ
เออ
เดือนหนึ่งมีสามสิบวันก็หมดไปสามหมื่น
มันไปทำเลย
เออ
แล้วไปแล้วผมเก็บตังค์ไม่รู้เงินไปไหนไม่มีเลย ผมจอดเลย
ไม่ได้ไป จอดเลยใช่ไหม
ไมโครเอาไปกินหมดก่อนแล้วไม่ให้พวกผมเลย
อืม
ผมจอดเลย
อย่างนี้เหรอไมโคร
เออ
แล้วผมเคยผมผมพูด
เหรอ สงสัยไมโครเสียแถวนู้นหรือเปล่า
สงสัยได้อย่างนี้ใช่ไหม
น่าน่าอยู่นะแถวนี้
ผมไม่รู้เรื่องเด้อ
แล้วแล้วผมไปอัดฟางเนาะวันละเจ็ดแปดพันหมื่นหนึ่งแล้วผมวิ่งทั้งวันได้แค่สองพันผมจอดเลย
ครับ นั่นเลย นั่นเลย
ผมสู้ไม่ไหวอ่ะ
อืม
เออ
มันเหนื่อยไง
เอ้าพี่สวัสดีค่ะเอ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ทำไมเจอหลายคนยังเลยนี่
ทำไม
ตายแล
โอ้โห
้ว
คิดว่าใครอยู่แถวนี้
เจอเจ้าพ่อยูทูบ
โอ
นี่เอง
เบอร์อีก
้ยนี่ครับ ตามหาไปทั่วเลยนี่
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เสี่ยนุ้ยว่ายังไงไม่รู้ครับ
นี่
เอ๊ะพากันมา
โอ้
อันนี้
อยู่ได้
วิ่งดินแค่เดือนเดียววะ
ครับ
ส่วนมากวิ่งอะไรครับ
สวยนะพี่
ส่วนมากก็จอดอ่ะ
สวยเหรอ
สวยสวยครับสวย
อ๋อ
มาดูมาดูก็จอด
ไม่มีรถใช้
มามาเต้นกี
จอด
งาน
กีกีตั้ง
ก็จอดก็เบียเบียมามาเดอะมาเดอะ
เพราะว่าถ้าพี่ไม่เอาก็
ก็ไม่ได้เลย
ช่วงเราใต้หน่อย
ใช่ครับ
อ
ก็รืถมันเยอะ
ม
ก็คือฝากผ่าน
ทุกวันนี้มันวิ่งแค่ญาติของสองสามคน
ฝากผ่านไปทาง YouTube นี่แหละ
นั่นแหละ
ก็จอด
แป๊บเดียว
แล้วผมก็ลากเครื่องอัดฟาง
อืม
ยังคิดอยู่เอ๊ะ
ครับ
เอารถไถขึ้นบนรถเนี่ย
นี่ฮะเจ้าของเขาตัวจริงครับ
ครับ
ขึ้นบนรถดำแล้วก็เอาลากไปนู่นผมไปอัดแถวศรีสะเกษอำเภอขุนหาญนู่น
แล้วก็ไม่ได้วิ่งดินบ่ลุง
วิ่งเดือนเดียวก็โจทย์
อืม
ยังคิดอยู่
ราคานี้ไม่มีต่อรอง
โอ้
ไม่มีตัวรองเหรอ
ใช่
เอ๊ะทำไม
ไม่มี
ขายได้ก็ขาย
ถึง
ขายไม่ได้ก็
ทานข้าวคำเดียวให้อิ่มเลยเห
ราคาดี
ไม่ก็กินคำใหญ่ๆ
รอ
คำใหญ่ๆ
ครับ
ใหญ่ๆใช่ไหมใหญ่ๆก็จุกเลยจุกเลย
ไง
ก็คือก็คือไม่ได้บอกไว้สูงไว้ให้ต่อไง
คำใหญ่ๆเลย
คือไม่บอกต่อรองเลยสักนิด
อ๋อ
เออไม่บอกต่อรองเลย
เลยใช่ไหม ให้กินแค่คำเดียว
ก็คือ ลุงแกเอาแบบพอใจแกจบเลย
อ๋อ
อืม
แกว่าใครกล้าซื้อเท่านี้พ่อขายเท่านี้แล้วเนี่ยแกบอก
เนาะ ก็คือ
ใครใครไม่ซื้อก็ไม่ขาย
สวยจริงเลย
เรามองว่าคุ้มเรา
เอา
สดมาก
เนาะลุงเนาะ
ไว้เอาไว้ลากเครื่องลงอย่างนี้แหละแกว่า
นี่ฮะ ลุงแกบอกว่า
อืม
คือ
ใส่หมวกใส่นาซ่าอะไรสวยเลยกันนี้นะ
ผมไม่ขาย
โอ้
สวย
ยพี่
แต่ต้องไปแต่งอีก
สวยครับ
สวย
เยอะพี่อ้ำ
ถ้าเรา
นี่
ต้องไป
ชอบแต่งนะพี่ เราก็
นั่นแหละต้อง
เราก็ไปเพิ่ม
อ้าว
แต่ง
แต่งครับผม
พี่อ้ำ นี่ใช่ไหมขับรถลง
อุ้ยสายเหนียวครับ
ลงทุ่ง
ดูดิทั้งหลวงพ่อรวยทั้ง
เอานั่งด้วยเหรอ
ทั้งรอเก้าขับเองเลยครับ
ขับเองคนนี้แหละ
อ๋อค่ะ อ๋อ
ขับเองเลยเขาเรียกว่าสายบิน
ไม่
รู้สึกยังไงไม่รู้
ไม่มีอะไรผูกแขนเรียกขวัญรับขวัญเลยดิ
โอ้ยได้ยินแต่เสียงเบรกอีเขียนกระจกมองข้างแล้วมันมาก็เกรง
โอ้โอ้ย นี่ใช่ไหมนี่ ที่แคล้วคลาดปลอดภัยหรือเปล่า
หลวงพ่อรวยครับหลวงพ่อ
นี่แหละ
แต่
รวย
หลวงพ่อรวย
ว่านี่สีที่มันทำตัวเนี้ยผมผมวิ่งเอง
ครับเก่งข้อศอกใส่เลย
เหรอ
เออนี่ครับ
นนท์กับไอ้ธงกอดเบาะใหญ่เลย
อ๋อ
นี่สีนอกเลย
นนท์ก็อยู่ในรถ
นนท์ก็อยู่ใน
แกบอกว่า
อ๋อ
โอ
รถธงก็อยู่ในรถ
สี
้
สีนอกเลย
อ๋อพี่จินด้วยเหรออ๋อไม่ได้ไป
ไม่ได้ไป จะไปซื้อกับข้าวกันครับ
อุ้ย คิดว่าเอ๊ะทำไมเห็นพี่อ้ำมาได้ถ่าย
โอ้
ก็ฟังดูไหม
เร็วแท้
ผมก็เปิดให้ฟังได้
เอาเดี๋ยว
ฟังเสียงกัน
ฟังเพลงได้ด้วยไหมนี่
ดูภายในอ่ะเนี่ยนั้นลูกน้องผมขับไอ้อัด
ต้องต้องได้มี
ดูเจ้าของ
ฟางไอ้
กันตรึม
ครับ
เครื่องจอบาดาลนะ
เขาไปเจาะน้ำมาแล้วนี่
อ๋อ
ฮะ
สตาร์ทติดง่ายนะ
มันเป็นเรื่อง
โอ้เสียง เสียงนิ่มเลย
เข้าไปขึ้นเลย
โอ้ตามมือเลยคันเร่ง
อะไรผม
มีมีมีอะไรไหมเดี๋ยวยกหัวเลย
คอนโซลพนมเลย โอ
เล่นมาอะไร
้
มีอะไรอยู่ข้างใน
ตัวนี้นี่เป็นหัว
มาได้บอสได้ว่าแต่คนคนบอสมาบอสอนุบอสขึ้นจอโนไหม
หัวแคบครับหัวแคบ เป็นหัวแคบด้วยครับ แอร์เอออะไรใช้ได้ไหมพ่อ
นะครับ
แอร์ใช้ได้ไหม
ได้ครับ
ได้หมดเลย
แต่ว่าผมจอดนานหน่อยมันอาจจะไม่ค่อยเย็นแต่ว่าบางทีอาจผมไม่ได้เติมน้ำยาน้ำอะไรอย่างนี้นะ
อ๋อต้องไป อืม โอ้ดูครับ เอช โอ จะดีครับฮีโน่ครับคันนี้ ฮีโน่ครับ
ยางอะไรไหมหมด
โอ้ระบบไฟฟ้าด้วยสิ
ใช่แล้วก็สติ๊กเกอร์อยู่เหมือนเดิมนี่ครับ
ฮะ อ๋อ
นี่สติ๊กเกอร์ญี่ปุ่นก็อยู่เหมือนเดิม
เออแสดงว่า
แกบอกว่า
ของนอกของนอกครับคันนี้ของนอก
ที่มาจากก็
ของเดิม เออกระจกก็ไฟฟ้าครับ
แต่ว่าข้างล่างอะไรเป็นของไทย กระบะมันอ่ะ
อ๋ออันนี้ใช้ได้ไหมเนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่ครับ
อ๋อได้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 
ได้หมดเลย
เออ
อันนี้อันนี้มันเปิดฝั่งโน้นได้เนี่ย
อ๋อฝั่งโน้น
เนี่ยนะฝั่งโน้นนะเนาะ
เออ
ไหม
อ๋อนี่
อ่าอันนี้เปิดทางโน้นได้
เลื่อนได้ด้วยเลย
ได้
โอ้ อ๋อระบบไฟฟ้าครับนี่ ไอ้ตัวนี้เลื่อนเลื่อนฝั่งโน้นครับ ตัวนี้เลื่อนฝั่งโน้นเดี๋ยวเลื่อยดู
มาดูดูด้วยมันจะโดนนิ้วไหน
อ๋อนี่ครับ
ไม่โดนครับ
เลื่อนปิดเปิดครับ
เวลาถ้ายกหัวโดนอยู่
ส่วนฝั่งนี้เลื่อนขึ้นลงครับ
ไม่ไม่ต้องยกก็ได้ไม่ต้องเปิดครับปิดเลย
ของนอกครับเก่านอก โอเค
เดี๋ยวนี้ช่วยยกหน่อย
ฮะ
หนักได้เพราะว่าหัวมันใหญ่
โอ้
เพราะว่าหัวมันใหญ่มันเลย
โอ้เครื่อง
เครื่องนี่แห้งสนิทครับ
ไม่เยอะมาพี่เนาะ
ใช่นี่คือรถที่ไม่ค่อยได้ใช้มันจะมีขี้เกลือขึ้นนิดๆๆนะ
เออ ใช่ใช่
นี่คือรถไม่ค่อยได้ใช้จริงๆนะครับ
ร้อยเก้าห้าเก่งเลยนะ
เนี่ยให้ดูคัสซีครับพี่น้อง
โอ้พี่ไม่ต้องเป็นห่วง
คัสซีสวยมาก
พี่อาศัยพี่เต็มเต็มเลย
ภาษีนอกเลยเนาะแฮ่มีสะเดาด้วยเว้ย
เอายกไป
เครื่องร้อยเก้าห้าด้วยครับเป็นปั๊มสายนะครับ
ไม่ไม่จมจมทำหรอก
เครื่องทำเครื่องปั๊มสายนี่ไม่ธรรมดาหม้อน้ำใหญ่นะ
ไป อ่าแล้วแต่
บันไดบันไดเดี๋ยวนี้
หม้อน้ำเข้าเข้ารถจานโอแล้วส่งเข้า
แรงแล้ว ยังติดต่อมาเลยเที่ยวทำแข็งแรงแล้ว
อืม
เป็นไงเกี่ยวข้าวปีนี้
ปีนี้ก็โอ้ รถมาเยอะเลย
สมบุกสมบันนะ
อืม
จมไหม กี่กี่หลุม
จม โอ้เกือบห้าห้าเที่ยวมั้งเกือบห้า ห้าครั้งอะลาก
นี่ถ้าถ้าจมสี่ห้าหลุมหกหลุมนี่ถือว่าเจ้าพ่อเลยนะ ปีนี้ผมก็จมสองหลุม
โอ้ นี่นะ อ๋อ
สองหลุมแต่ว่าของผมมันสองคันมันก็ดึงกันขึ้น
อืม ไปเดี๋ยวมาดูโอ้
แต่สภาพสวยฮะภายในบอก
ได้อยู่
สวยหมด ผมก็นึกว่าใครหนองที่มา โอ้
ฮะ
เดี๋ยวต้องไปเจอกันแน่นอน
ดีครับ
ที่สังขะ ไปเจอกับทีมงาน
ไอ้ข้าเจ้าบ่ขายครับ
วันนั้นตอนปีใหม่ผมยังไปจอดอยู่บ้านแถวไอ้น้องกลับไอ้น้องกลับไอ้สี่แยกนาเชือกตรงนั้นอ่ะ
ดีครับ
ละหกเจ็ดบอนะ ก่อนปีใหม่
นี่นี่เดียวกัน
มาเลยอ่ะ
ไอ้เรื่องแบบเดิมๆน่ะแต่เต้
เออ เครื่องมาเยี่ยมเลย
เพราะว่ากินค่อยบานครับนะ
เครื่องมันวิ่งดีเครื่องอ่ะ
ไอ้กอดโอ้ยบันลวกลวกเขาโอ้ยเจ้า
กินซาบานบอ คือว่าโยมจะซื้อรถหกล้อ ยาวมาใส่เครื่องลม มันใส่เหล็กใส่ไอ้ไอ้ไอ้นี่
อ๋อ เออเออ
เครื่องเจาะเครื่องอะไร
เจาะ มันไม่ต้องพาดไง ไอ้นี่เวลาเราซื้อท่อมันต้องพาดบนไอ้นั่นน่ะแก
ใช่แบบมันสั้น
จะเอาเป็นรูทนะ
จ้าเม่นเลย
อ๋อ
ไปเรียกยังพาดเลยมั้งวะ
โอ้ย
แล้วมันจะมีของยื่นออกมา มันจะพูดว่าอย่างเงี้ย
เดิมๆหมดอ่ะพี่
อืม
แน่นอนมาก
เดิมๆเลยใช่ไหม
คือมันจะหารถสภาพ ที่เหมือนออกมาจากอู่
คือรถกิมแดบอเนาะบอมาแค่ก็จอดเลย หนึ่งอาทิตย์กิสตาร์ทครั้งหนึ่ง <laughs> หนึ่งอาทิตย์สตาร์ทครั้งหนึ่งไม่งั้นมันไม่หม้อเวียมันเธอการหาหนู
อย่างน้อยๆของเราออกมาวันแรกเราก็แต่งแล้วอ่ะ
เออ
วะแบบ
คือจะเป็นสีเดิมมาจากนอกเลยคือตัวหนังสือยังอยู่เลย
เออ
แต่นี่แบบเป็นของไทยอ่ะเนี่ย
เนี่ยเนี่ยหัว
เอ่อหัวคัสซีของนอกหมดครับ
ซื้อนอกหมดเลย
มาทำดัมไทย
อันนี้อันนี้ผมไม่ให้ทำนะแต่ว่าซี่มาเห็นอย่างนี้ผมไม่ต้องทำแบบนี้ขัดขัดเอาไอ้ตรงไหนที่มันทะลอกนิดนึงแหละทำ
ถ้า
ให้เขาขัดเอาเลย
เอาเลยใช่ไหม
อ๋อถ้าไม่ทำมันก็ประหยัดกว่าใช่ไหมราคามัน
ครับ ครับ
อืม
มันสวยกว่าด้วยสีนอกมันจะสวยกว่า
ไอ้แบบอย่ายิงตะกอยขัดเอาอย่างเงานะเพราะว่าที่นอกมันดีกว่าของไทยอยู่แล้ว
ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่า
ไอ้ มันเธอกินได้ประหยัดกว่าไม่เนี่ย
รถไม่ได้
จะได้ไหม
เออยังเครื่องพอ
ยัดกี้นะแบบยัดยิ่งในยิ่งชอบแต่แบบที่นอกแต่คือยังไงมันก็ดีกว่าของไทย
ประหยัด ไม่ รู้ถามจริงๆตอนซื้อมาเท่าไหร่
ผมซื้อมานะผมบอกตรงๆเลยผมไม่โกหก
ดูเครื่องครับ
หกสิบเจ็ด ก็ซื้อผมซื้อมาตอนยิงลักอยู่
ซื้อมาตอน
ยิงลัก
ซื้อ
ห้าห้า
ยิงลักผมมาขายใน
มาหก
ห้า
บ้าน
หกสิบ
สี่
ตรงนี้เขาให้
เจ็ดครับ
สี่
ล้านหนึ่งผมไม่ขายอ่ะ
ไอเอฟสี่ห้า
โอ้ยไอ้ตอนนั้นไอ้ไอ้ตอนนั้นไอ้
อะไรก็
ไอ้ไอ้หกล้อเขาให้นโยบายไอ้หนึ่ง หนึ่งหนึ่งอะไรหนึ่งหนึ่งเลขที่หนึ่ง หรือเฉพาะรถพิกอัพด้วยนะ
ไอ้นั่นคือรถรถบ้านครับรถบ้านไอ้นั่น
อันนั้นโชปีอาร์
รถพิกอัพใช่ไหมที่ว่า
รถบ้าน
อันนี้ผมไปซื้อเงินสดหมดนะ
คันแรกของ
โอ้ยคันแรกโอ้ยรถคันแรกของ
ก็คือรถคันแรกอะ โรงงานรถคันแรก
เรียก
เสียงดี
อุ้ยสิบ สิบปีแล้วเนี่ย
ใช้ได้ครับ
สิบปีแล้วพี่อา
เก้าครับ
เก้าปี
เก้าปี
เออหกปีแล้ว
ดีว่าหกเก้าปีรถอ่ะยางผมเพิ่งเปลี่ยนไปดูยางข้างหลังก็ได้นะไม่เชื่อผมเอามาให้ดูก็ได้มันไม่สึกอ่ะ
อ๋อ คิด คิดคิดดู
แต่ว่าผมคิดว่ามันกลัวมันระเบิดไงมันยางหมดสภาพ
เดินเดินเจียเจียไปโนเมียนตลา แต่กิมเมียน
อ๋อ
อย่างนี้
นาน
รถไฟไประเบิด
ผมเปลี่ยน
อ๋อ
ยังยังไม่ถึงนี่
ไปก็เลยพลาทำไม
ยางใหม่ ๆเลยนะ
ลงขึ้นท้ายรถกระบะกันนู่นเลย
ก็เพิ่ง
อันนี้
เด้อลุง
เปลี่ยน
อันนี้เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยเปล่า
ไอ้กลัวนู่น
สี่ล้อ หกล้อทั้งหมดเลย
ไปดูเลยกลัวมันระเบิดไม่มัน
อ๋อ
หมดตั้งหมื่นกว่าน่ะ
มันนานแล้วไง
รถดำไม่กลัวครับ
เออ
โอ้
รถดำไม่เคยกลัว
ไม่กลัวขอ
ผมขอได้นั่นอ่ะ
อยู่แล้ว
มีดอกใช่ไหมขอมีดอก
ใช่ขอให้มีดอกครับ
ผมขอได้อย่างอ่ะ
เพราะว่าลุงแกไม่ค่อยได้เอารถไปวิ่งเหมือนเราไงเราเลยไม่รู้
ยางเก่านะ มันยังใหม่อยู่ไม่เห็นเปล่าข้างหลังอ่ะ
เอาไป
มันยังเปลี่ยนโน
เอาเอาไว้
เออ
ก็
จะใช้งานไม่ได้หรอกอุ้ยหัวหนักมาก
หัวหัวหนักเราต้องเราต้องต้องดันคอจำปาด้วย
ไม้มีเมียนก่อนตั้งบอง
ครับผม ใช่มันมันต้องไปตั้งตัวดี
ให้ให้ช่างให้ช่างเขาตั้งตรงนั้นให้
ตั้ง ตั้งตั้งตัวดี
ตั้งคอจำปาครับ
ตั้งคอจำปานิดหนึ่ง
ใช่
ตั้งให้มันเปิดว่ามันเด้งเองแล้วยกนิดนึงมันขึ้น
ตั้งให้มันมันช่วยดีด
ตั้งตั้งให้เลยเลยเลยมันมัน
ไม่ยากไรแต่พี่ก็ไปให้ไอ้นั่นให้ก็
ใช่ครับมันเตะแล้ว
คือคือถ้าเดิมเดิมมันเดิมเดิมมันมันเป็นอย่างนี้แหละก็ก็พอใช้งาน
ใส่อันนั้นให้อ่ะใส่ไอ้กระบอกไฮดรอลิกกด ฟีดเลย
ก็มีแต่เสียตินแหละ
ไป
เอามาดู
ซื้อให้
เสี่ยใหญ่ว่าไง สุดจัดไหม
ฮะ ฮะ
สุดจัดไหม
โอ้ถ้าผมมีเงินผมเอาแล้วนี่
นี่นะโอ้โห
ใช่
ไม่เอาติดตรงนั้นแหละ
ฮัลโหลครับ
เสียตินไม่มีราคาตรงนี้เหรอ
ครับ
เรื่องอ่ะให้มันเบาขนาดไหนก็ได้ ให้มันเร่งก็เร่งได้แต่เบาขนาดไหนก็ได้นี่เบาขนาดนี้สวยแล้ว
ไม่มีเลย
เออ
นะฟังเสียงเอา ไม่ใช่โฆษณานะไปฟังเอาดูเอา
ทำไม เราต้องไปแต่งรอเยอะอยู่นะ
เอา เอาไปไทยเลด
แต่งโลด
แต่งต้อง
โอ้
แต่งรอ
แต่ง
ไทยพวง
ทำไมต้องแต่งให้มันรอโตก็ประกวดดินเนาะไม่ได้ประกวดใครแต่งรอทำไม
ไม่ชอบใส่ให้มันรอรอ ต้องแต่งต้องใส่นาซ่าใส่หมวกใส่แก้ม
ยางยาง
โอ้ไปใส่ทำไมมาโต
เบสใหม่
ยังไงนะ
มาตวนแกไม่เคยแต่งรถแกซื้อมาอย่างเงี้ยแหละ ลูกสาวเขาค่ะ
ช่วงนี้มีแต่คนหาซื้อครับอ่ะ เดี๋ยวครับ สวยครับฮีโน่ เอาไปใช้งานนะครับ
เนี่ยยางผมยางผมยังไม่แตกแต่ผมเปลี่ยน
นี่นะโอ้เอายางให้ดูเลย
เนี่ย ยางมันไม่มันไม่สึกและผม
แต่มันหมดอายุ
กลัวกลัวระเบิดคนข้าวคนอะไรนะตอนตอนช่วงคนข้าวอ่ะ
อ๋อ
คนข้าวมันก็ใส่คอกใช่ไหมกลัว เราก็ต้องเปลี่ยน
เยอะใจกันลาเนี่ย
รัดไม่ใช่เวลา
เยอะแยะเกิดน้ำและไอ้
แจ้งตอนเกี่ยวข้าวก่อนเกี่ยวข้าวอ่ะ
ไปเกี่ยวข้าวอ่ะ
อันนี้
ลวกตอนมา
อันนี้บ้านเสียตินหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ป่ะ
บ้านที่ตินอยู่นู้น
เส้นมารวยแล้ว
พี่ตินบ้านอยู่ไหน
นู่นรอเลยแค่
ทุกคน
แค่มันต้น
บ้านจะรวย
ฮะ
เตอะ
อยู่ลำดวน
อ๋อลำดวน
รัด
ลวกไหม
เนี่ยติ่งคือจะต้องติ้งเอง
ไม่สิเป็นเอาละออจะเอง
ยกตารถ
ต้องบูน ก็ต้องมุย
หนูเตรียมอนุเฮยหนูเตรียมตัง
ฮะ
หนูเตรียมในคือตา
ไอ้ตรอกไอ้กูมุยต้าหนู
เออนี่ครับเอามาดูดำต่อ
เป็นเอากลางสมุนไอ้สมุนก็โดด
ได้ ได้
นี่
ไม่เอาไปใส่รถ
มัน ง่าย
ข้างรีสอร์ทอ่ะ
บ้านต้องต้องบ้านอะไรบ้าน
ปากทางครับ
ดูภายในครับผม
มามาเอาเอา
โอ้
แกให้
มามา
โห
ฟรีเด้
มาให้พี่ดูว่าผมโกหกหรือไม่โกหก
ภายในนี่สุดยอดเลยครับ
เด้ไม่ได้ว่าอะไร
ว่าผมรถวิ่งรถวิ่งมันก็หมดใช่ไหม
จ้ะ
ไม่วิ่งมันไม่หมด
คอนโซลอะไรก็ยัง
ยางอายุเขามีแค่สามปีถ้าไว้
ยังสวยเลยครับ
สวยภายในนะ
นานกว่านั้นมันจะเสื่อมสภาพ
ไม่ถลอกเลยเนาะ ไม่ค่อยถลอกเลย
บอกแล้วรถไม่วิ่งเนาะ
เป็นแต่กระจกแตกอย่างเดียว
กระจกเดี๋ยวแกจะเปลี่ยนให้
กระจกเนี่ยเร็วโจลนูบองเร็วโจลนูเร็วตัวป้าตายนู่
กี่ปีแล้วครับ ปี
นี่ครับนี่ครับ
อย่าเร็วตอนไปเริ่มกับกินจนจากคอนกรีตเนาะเวียเวียเตียบเนาะ
จ้า จ้า
แล้วมาไล่ตัดตู้เนาะเนี่ยเวียเวียลึกเชย
เร็วเตอ
ไม่ไม่ไอคือคือ
ตู้
เดี๋ยว
ผมต้องคุยอย่างนี้เนาะ
ซื้อไปให้ธงใส่พอดีเลย
คือคือผม
นี่ครับ
เห็นโพสต์ไปประมาณสิบนาที
แสดงแสดงว่าเรื่องต่อรองต่ออะไรทำยังไงต้องต้องเสียตินเลยใช่ไหม
พี่เนี่ย บ้านเนี่ยบ้านหลังเนี่ยลูกลูกชายแก
นี่ครับ
อ๋อ
ทำงานธนาคารไง
ไม่ไม่ก็บอกว่า
แกมา
สวย
ต่อรอง
วันเสาร์แกมันเครื่องมาแล้วก็ผมไปเล่นกับแก
ครับผม ก็คัสซีก็เป็นนอกครับคัสซีนอก
แกว่าอู้จะขายจริงๆบอกขายจริงขายหกสิบเอาเดี๋ยวให้ตัวเล็กมันขับได้หมดไง
ตกลง ขับ
จ้า
รถไถมันก็ได้รถนี่ก็ได้มันคน
ได้หมดเลย
อืม
ดินไงเวลาช่วงมันปิดเทอมเอ้าจริง
อ๋อ เก่งเดี๋ยวนี้
คันเล็ก
ผู้หญิงก็เก่งนะ ไม่ใช่เก่งแต่ผู้ชาย
เก่ง
เพราะว่ารถดำมันหาเงินง่ายไง
มันว่าถ้าหนูปิดเทอมหนูไปขับให้วันละ
แล้วสแตนจะมัดจำไว้เท่าไหร่
ทางลม จิฟฟี่
เวลาคนอื่นมาเราจะได้ตัดปัญหาไปเลยว่ารถคันนี้ก็คือปิดไปแล้ว
ใช่
ปิดไปแล้วใช่ไหม
ปิดการขายไปเลย
ปิดการขายไปเลย
บางทีคนหลังมาให้เพิ่มเลยผมก็ไม่ได้ใจห้าผมยอมเสียพันหนึ่งผมเอา
เพราะว่า เพราะว่าอันอันนี้อันนี้ผมผมบอกพี่นะเพราะว่ามันมีเจ้าหนึ่งเขาเป็นเท่าแก่แมคโครเหมือนกันอยู่ที่
อืม
ม่วงสามสิบเขาจะมาพรุ่งนี้เช้าเขารอฟังว่า เอ่อ
อันนี้ให้โอกาสก่อนไง
อ่า
ไม่มันมีจากร้อยเอ็ดอีกนะ
ใช่มีร้อยเอ็ดอีกเจ้าหนึ่งที่จะเอาเลย
จะมาวันนี้เลยแหละ
ใช่เขาจะมา
ก็การนี้อยู่แต่เอ
กดดันแล้วกดดัน
ก็มาจากอุบลนี่มา
ใช่
สายไม่ดี
ม่วงสามสิบ
เอาง่ายๆคือ
อันนี้คือเขามีรถอยู่แล้วสี่คัน แต่ว่าเขาจะซื้อให้ลูกสาวคนเล็กเขา
จะให้ทางนี้
เพื่อให้มีรถเป็นของตัวเอง
อืม
นี่คือเขาเขาไม่ไม่ต่อสักคำเลย เขาจะมาแล้วก็เขาบอกว่าถ้าถูกใจก็ขับกลับบ้าน
นี่นะ
เขาพูดกับผม
คันนี้นะ
ใช่ แต่ผมก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งมาเพราะว่าเสียตินบอก มีคนจะมาดูจากบุรีรัมย์แต่ผมไม่รู้ว่าเป็น เป็นพวกพี่ไงผมไม่รู้ ผมก็เลยบอกเออพี่ถ้างั้นรอก่อนเด้อเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวผมโทรบอกอีกทีนึงผมก็เลยบอกงี้
บอกพี่จินไว้อยู่วันก่อนแกก็ไป
มาแต่มารู้ไอ้มันมากับรู้กันแกโน่นที่เนี่ยรู้ไหมมันมันมันก็ในโรงเทศบาลวัดจองยี่
นี่ครับ ก็
แต่พี่
ในเฉพาะตัวเทศบาล
ตัวเนี้ย
จะมัดจำไว้
ถ้าเราเอาไปแล้วถ้าพี่จะแต่งเพิ่มใส่ขากระจกใหม่ก็สวยเลย
อืมอันนี้มันมีชุดเลสเลยเนาะชุดเลสตรงนี่ก็ชุดเลสแหละครับ
นั่นแหละ ก็จะทำอย่างนั้น
ชุดเลสอันนี้ปังตอ
ว่าเราทำอย่างนั้น
มีเลสปังตอด้วย
ทีนี้เสี่ยนุ้ยไม่ต้องไปทำคลิปไกลแล้ว เป็นตัวเอกของ
ได้ก็ถ้ามีคนกล้าซื้อผมก็ขาย ถ้าไม่กล้าผมก็อยู่ราคาขนาดนี้
ใช่เพราะเพราะว่า
ผมพูดแบบตรงๆเลยเนาะ
เพราะว่าลุงแกทำ
ผมซื้อมาหกสิบเจ็ดผมจะบอกเลย ผมไม่โกหกเลยหกสิบเจ็ด
คือถ้าแกขายไม่ได้ แกก็ยังมีรถใช้งานไงเอา
แต่นี่มันมันสวยนะสี
ตรงๆเนาะ
ฟ้าฟ้า
เที่ยวอย่างเงี้ย
แต่ไอตัวตัวตัวนี้เลื่อนแต่เราซื้อไฟมาใส่พวกโครงมันมีแล้วผม
คุยกันให้ชัดเจนเนาะ
นั่นแหละ
เออ
จะได้ชัดเจนไง
จะได้ไม่นั่น
อ่า
คือยังไงก็
ไทยมันโอนไม่ได้
แต่ถ้าก่อนไฟแนนซ์ก็จะมาดูก็ผมอยากอยากเปลี่ยนก่อนก็ได้แล้วค่อยเอาเงินมาเปลี่ยนเท่าไหร่ก็
อ๋อ เปลี่ยนก่อนให้ไฟแนนซ์ดูอย่างนี้เหรอ
ไม่เป็นไรมั้งไฟแนนซ์เขาไม่เลยมั้ง
ติดสติ๊กเกอร์
ถ้าถ้า
อ่ะโอเคว่าปิดปิดครับจะจะได้ไปอยู่กับทีมงานเจแคท
นี่ครับพี่น้องๆท่านใดที่ติดตามในช่อง
ได้ไปเสริมโลเสริม
อกหักมาจากอูแดงแล้วมาเจอคันนี้เอาให้ได้ก็แล้ว
มาจากอูเดง
อูแดงก็เครื่องนี้ไม่ใช่เหรอเครื่อง
เพราะว่า
เอา
จำเลยเด้อ
เขาเลยครับ
โอเค
ถูกแล้วมัดจำแล้วครับ
ตามนั้นเลยเนาะ
เอ้าเจ้าของรถประกาศเลย
สองหมื่น
ปิดหรือยัง
ปิดแล้วครับไปอยู่ที่ หกสิบ ครับผม
โอเคครับผม
ปิดการขายแล้วนะพี่น้องนะพี่น้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ตอนนี้ก็ปิดการขายไปเรียบร้อยแล้ว
ลูกสาวลูกสาวก็ทักไป
จะไปอยู่ที่บ้านนะครับ
เอ้า
พี่อ้ำ
ถ้า
เจ๊แคทสั่งลุย
ได้ยังไงก็ไปอยู่กับทีมงาน
บอกว่าเจ๊แคทสั่งลุย
ทีมงานเจแคทสั่งลุยครับ
ก็จะดูนะฮะ จะดูความคืบหน้าของรถคันนี้ยังไงพวกผมได้ถ่ายแน่นอนนะฮะยังไงก็ได้ร่วมงานกันครับผม
เดี๋ยวได้ไปทำงานด้วยกันนั่นแหละ
ครับผมเดี๋ยวต้องไปเจอกันที่สี่เลนนะฮะ
นี่ครับผมก็ ปิดยอด
นึกว่าใครจะมาที่ไหนได้เจ๊แคทกับ
ที่เท่าไหร่ฮะ ปิดยอดเท่าไหร่
เสียนุ้ย
ห้าสิบเก้า
เออนี่ครับพ่อแก่
ห้าเก้าใช่ไหม
ปิดอยู่ที่ห้าเก้า
ใหญ่ครับผม ไม่ค่อยเจอแก
ห้าเก้าห้าเก้า
เพราะว่าที่บ้าน
ไปไม่ค่อยเจอผมหรอกผมผมก็ยังผม
ครับที่บ้านเจ๊แคทเขามีนี่ก็
ก็ตอนนี้ก็มีลูกค้ามาดู
ฝากพี่ๆน้องๆเอฟซีนะฮะใครที่
ปิดแล้วครับ
สนใจรถคันนี้ที่ทักมาก็
มามาช้าห้านาทีเอง
ขอแจ้งหน้าที่นี้นะฮะว่าปิดการขายเรียบร้อยครับผม ต้องขอแสดงความเสียใจกับพี่ๆน้องๆหลายๆท่านที่อยากได้นะครับ
ครับ ก็ พี่เดินทางมาก็
เดี๋ยวยังไงก็ต้องมีฮะ ยังไงก็ต้องมีใหม่อีกคันอยู่แล้วครับมีใหม่อีกคันอยู่แล้ว เดี๋ยวเรามารอ
ดีครับ
รอลุ้นกันครับผมเรามารอลุ้น
มาโอ้ตะแกนับตังค์แล้ว
ตอนนี้เท่าแก่ก็ จะมัดจำเรียบร้อย
<laughs> ตะแกวางมัดจำแล้วครับ
ยังไงเท่าแก่ก็
ได้ได้ยิน
เดี๋ยวโอนทีหลังก็ได้
ดีน้อย
เจอเท่าแก่กับเจ๊